ยังไงครับ
สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับกล่องใหม่ล่าสุดของ One Piece Card Game นั่นคือ นั่นคือ
โอ พี
สิบสามแล้วแล้วชุดนี้เนี่ยเป็นชุดฉลองครบรอบ
สิบสาม
สาม ปีด้วยนะ
โอ
อ่าการ์ดเกม
้
One Piece เนี่ยอยู่มาถึง สาม ปีแล้วนะครับน้องๆ ไม่ต้องห่วงว่าวันจะไปไหนนะครับ คือตอนนี้พุ่งทะยานจนเกือบจะสุดขอบของญี่ปุ่นแล้วนะ เออ
อ่ะก็ขึ้นชื่อเขาว่าวันพีซอ่ะเนาะ
อ่าใช่แล้ว แล้ววันนี้เราจะมาเปิดกันนะครับหนึ่งบล็อกนะครับ ดูว่าเราจะได้อะไรนะครับวันนี้
โอ้ฉีกอือหือ
เป็นไงฉีกสวย อยากให้น้องๆเห็นนะครับ
น้องๆจะเห็นไหมล่ะ
นี่ไงเราจะฉีกให้ดูนี่ไง
ปึ๊บหน้า
ไม่ไม่สวยแล้ว
ไม่สวยแล้วหัว
โถเอ้ยกระจอก
หัวหัวลูฟี่ขาดไปแล้ว
กระจอกจริง ไม่ใช่หัว
ตัวเลย
ตัวตั้งหาก
ตัวขาดอ่ะโอ้ยังมีความพยายามอีกเนาะ
นี่ไงมันก็จะแกะออกมา มันก็จะสวยไงแบบนี้
เออ
นี่ไง
กล่อง
สวยงาม
กล่องพังก่อนนะ
นี่แล้วก็นี่เราก็สามารถที่จะไอ้นี่ได้อีกนะ บนหัวอ่ะ
พอแล้ว
พอละอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้มาเปิดกันดีกว่านะครับ
จะเปิดแล้ว แม่
หนึ่งแพ็คมีทั้งหมดไอ้ไม่ให้หนึ่ง
โอ้ยหยิบมาทีเดียวได้สองซองเลยว่ะ
หนึ่งบล็อก อ่ะโกงเหรอ
โกง
แต่ฉันหยิบทีละซองอ่ะฉันได้ของดีนะ
เอ้ย
หยิบมาสองซองอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
อาจจะขาวล้วนเหรอ
อืม รู้จักตัวละครไหมเนี่ยชุดเนี้ย
นั่นน่ะสิใคร
อ่ะ ใครวะ
<laughs> เปิดมาก็
อ๋อ นี่ไอ้นี่คุณลุงของบอนนี่
อ๋อลุงบอนนี่
ลุงของบอนนี่ ชื่ออะไรไม่รู้ตัวเนี้ย
เหรอนี่แล้วก็อะไรนะดาดัน
อืม
ใครวะเนี่ย
ไอ้นี่ดักลาสบิลเลต
อ๋อดักรัสอ๋อเบเปโป
เพโปตอนหงอยนะครับ
อยู่ไอ้นี่ไงตอนฟิล์มอุตะ
เออ
แล้วก็อะไรนะ
คาราเต้เงือกนะครับ ของคณะปฏิวัติ
อะไรนะฮักคุปะ
จำไม่ได้เหมือนกัน เป็นอาจารย์ของโคล่าคนเนี้ย
อันนี้ อีเอสหมดแล้ว
เอส อ่า เป็นอีเวนต์เอส อีเวนต์เซิร์ช มาเหมือนกันนะครับ คุณลุงบอนนี่นะครับ อ่า อีเวนต์ห้าผู้เฒ่า อันนี้เป็นอีเวนต์ เค โอ นะครับ เป็นอีเวนต์เคาน์เตอร์บวก สามพัน แล้วก็ใครว่าอ๋อกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับจำชื่อไม่ได้
อ่ะ
แล้วก็ชอปเปอร์นะครับ แล้วก็ลีดโรเจอร์ และตามด้วยสุดท้ายเป็นแชงในวัยเยาว์นะครับ
น่ารักเชียร์
แชงตัวนี้ครับที่โดนบาร์กี้ด่านะครับ
ทำไมอ่ะ
คือตอนที่โรเจอร์มันไอ้นี่ โรเจอร์มันตายใช่ไหมแชงมันก็สูญเสียไอ้นี่ไปแป๊บหนึ่ง ตอนนี้มันกลับมาแล้ว
อ๋อ กลับมาแล้วนี่คน
อ่า
คนไม่คนนิสัยไม่ดีหนึ่งคน
เอียงหน่อย เอียงมาทางนี้หน่อย
อ่ะอ่ะทางนี้
อืม
แล้วก็อีเวนต์ของไอ้นี่
ไดมอนด์โจด
เออ จะกำลังจะบอกว่าเป็นของคอคไดแต่ไม่ใช่คอคไดกำลังโดนโจมตีอยู่ แล้วก็อันนี้
โอ้โห
โอ้โห
อ่าตัวที่ได้ได้แขนแช้งไปนะครับ
เอออ้าว
โฮมี่โฮมี่เหล่าเหล่าหมวกของไอ้
หมวก บิ๊กมัม
บิ๊กมัมนะครับ
แล้วก็
อินาซึมะอีเลเว่นนะครับตัวนี้เตะบอลได้
เออ ทำเตะบอลได้ ไม่มีอะไร
อ่าแล้วก็นี่คือเพื่อนของเขานะครับที่ด่าเขาอยู่เมื่อกี้นะครับ
อันนี้ <laughs>
นะคือราชาโจรสลัดรุ่นถัดไปนะครับ
บากี
บากี้นะครับนี่คุณลุงอะไรนะชื่ออะไรวะ
้ อะไหน
เดี๋ยวนะคุณลุงของไอ้นี่ชื่ออะไรวะ
ของอุตาเหรอ
เออ
ลุง
ชื่ออะไรนะโคมหรืออะไรวะ
อะไรเนี่ยคอนคอนคออะไรเนี่ยคอดอน
อ๋อกอดอนเออคุณลุงกอดอนนะครับนี่โจรภูเขาตอนที่หนึ่งนะครับ
โอ้โห
แรลี่นะครับอีเวนต์แรลี่แล้วก็แฟรงกี้นะครับแล้วก็อีเวนต์ของเหล่าห้าอาของอีเวนต์ของท่านอิมนะครับอีเวนต์พังเมืองและ
เก้าเก่า
เอส อาร์ โอ้โหโรเจอร์ครับ
คนละโลเจอร์เหรอ
นี่โรเจอร์
โอ้
ทำไมออกแต่ม่วงวะ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อันนี้ใครไม่รู้เนี่ย
ใครวะอ๋อในนี่กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับ
โอ้ไม่ไม่ไม่ได้ดูเลยตรงนี้
คนชั่ว
อันนี้คนชั่วแน่นอนอันนี้โมโม
โมโมโมสุเกะนะครับ
อันนี้อะไรนะชื่ออะไรนะ
อะไรวะแอตลาสเหรอ
อา อะไรนะ เออแอตลาสอ่ะอันนี้ลีด
อ่าหลีดท่านอิมที่มองเห็นแค่ดวงตาข้างเดียว
ท่านอิม
ถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าไม่เป็นใครนะครับ
ท่านอิมท่านอิมน่ารักจัง
แล้วก็อีเวนต์ครับลูฟี่เตะคิสรุ
เตะปื๊ดปื๊ด
ในนี่อ่าในภาคเอกเฮด
เอเคสเหรอ
อืมก็เนี่ยเป็นฉากที่ต่อสู้นะครับ
อ่า
แล้วก็นี่มาอีกแล้วอีวานคอฟนะครับอ่าเมลี่จัวนะครับอืมอันนี้แม่
อะไรอะโทคิอะไรเนี่ย
ทำไมมันเล่นกับใครวะเนี่ยโรเจอร์เหมือนกัน
อืม
อืม
แม่ใคร
แม่ไข่ไม่ใช่แม่โมโมะปะแล้วก็อีเวนต์อีเวนต์ของลูฟี่นะครับกำกำอะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นตอนที่ตีกับโฮดี้นะครับ
อ่า
แล้วก็โอเด้งนะครับคิดว่า พี เอ ถ้าเป็นใบธรรมดาเฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วบอนนี่เก้าเอาแล้ว
โอ
ของดีนะครับฉันต้องใช้ซะด้วยบอนนี่เก้า
้ อือหือแต่รูปนี่ใช้ได้เอาเรื่องนะเนี่ยี
ม อ่าอะไรนะควันแห่งศีลธรรมอยู่เล็กน้อยนะครับอุ้ยแต่ เอส อาร์ ออกสองใบแล้วอะ
เออดาดัน
ถือว่ามาเร็ว
แล้วก็
อ่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในโจรสลัดหนวดขาวเหมือนกัน
โอ้โห
ชื่ออะไรไม่รู้
ไม่รู้จักเลย
คือ
อันนี้โคอาล่า
โคอาล่ามาร์ทนะครับเป็น
มาร์ด้วยอันนี้อะไรนะเอ็น
เอดิสัน
เออเอดิสัน
เนโกะมามูชิตอนวัยเยาว์
อะ น่ารักขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่อินุอาราชิก็น่ารัก อันนี้ใครอันนี้วีวี
อ๋อ วิวีวี
อืม
โอ้ทำไมพอมาเป็นรูปนี้มันดูไม่ออกวะ
นี่เลยออสจูเนีย
อ๋อ
ออสจูเนียก็อยู่ในจุ่มหนวดขาวเหมือนกันนะครับสตุซี่ อีเวนต์โฮมี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็อยู่ในหนวดขาวเหมือนกันสองพี่น้องคนเนี้ยจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ แล้วก็อันนี้อีเวนต์ใครวะเนี่ย ของกราฟเหรอ โอ้อีเวนต์กราฟครับที่มันเคลี้ยงลูกลูกไอเนี้ยลูกปืนใส่อะ
อ่าและ
และและหัวแรครับเป็น อาชื่ออะไรวะ โอทามะเออ
เออ นี่เมื่อกี้นี่อี
นี่ไง
อีนุอ่ะ
อินุอาราชิเอะ
ทำไมมันดูโตกว่าไอ เนโกะเนาะ
หมามันแก่กว่าแมวไง
อ๋อจบแล้ว เปปู อันนี้
เมือง
เมืองแรกป่ะ
ลกไออะไรนะเมือง
อันเนี้ยฟอนเชียอะไรเนี่ย
อะไรวะคูชาปะ
ไม่มั่นใจแฮะ
หรือเมืองอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเมืองของลูฟี่อ่ะ
เออแล้วก
เหมือน็เดิมอาลาดินเขาชื่ออาลาดินตัวเนี้ย
อ๋อเหรอ
อันนี้อ่า
อะไรนะอันนี้ครอบครอบล่าปะอันนี้ครอบล่า
อ่าคอบบ้า ราชาคอบบ้า
ดูโซมเนาะ
และก็ฟิวิสต้าอีกแล้ว
วิสต้าหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว นี่ชายอ่าสัตว์ประหลาดผู้ได้แข่งแชงนะครับ
อืม
อันนี้กลุ่มหนวดขาว คนเลวนะครับแล้วก็อ่าโรบิน
อือหือ
ด้งชุดนี้ด้งโรเจอร์
โอ้ยสวย
ถ้าออกด้งโรเจอร์แบบนี้แล้วแสดงว่าเราไม่มีด้งทองนะ
อ้าวเหรอ
อืม
จบแล้ว
จบแล้วแล้วก็ได้ห้าผู้เฒ่ามาคนหนึ่งนะครับ จำชื่อห้าผู้เฒ่าไม่ได้สักคน
อืม
จำได้แค่แซทเทิร์นนะครับ
นี่ชิกะ ถูกไหม
ซากา
อ๋อซากะเอออ่านเป็นชิก้าได้ไงวะไก่เชีย
ชิเก้นนะดิ
เออชิคเก้นนะ
อันนี้ลูฟี่หมัดปืนกลชุกแรก
กัม กัมบูกัมมู แล้วก็ไอ้นี่อะไรพี่น้องของ
พี่น้องของโบโบอา
เออพี่น้องโบอา โซเนีย แล้ว
นี่เฮมเมโป
เท่จังวะ
กาสองพันเลยนะอุ้ยเอส
อ่าเอส
หมัดอาเคย
ฟึบเป็น
แล้วก็ห้าผู้เฒ่า
โอ้โห ต้องอยากได้ไหม
ก็เอาจริงก็โอเคนะห้าผู้เฒ่าเรือโรเจอร์จำไม่ได้ว่าชื่อเรืออะไรนะครับ
อืม
บรูคนะครับ คุณลุง
อืมคุณลุง
คุณลุงในร้านเหล้านะครับ แล้วก็ ชื่ออะไรวะไอ้เหี้ยเวก้าพังถูกต้องไอ้เหี้ยลืมเฉยเลยจำได้ทุกตัวนะลืมเวก้าพัง
โถ
และ เอส อาร์ ป่ะ เอส อาร์ ว่ะ
เอส อาร์
โอ้โหห้าผู้เฒ่า
ยืนเรียงกันไปเลย
สิบคนเอ้ยค่าไล่สิบจะยืมห้าคนนะครับ
ฮะ
คนละสองนะแบ่งไปค่าไล่คนละสอง
นี่อันนี้
ยอก
ยอก
นี่เป็นไง
คนคนไม่ดีเหมือนกัน
คนทรยศเปลี่ยนสีเลยนะคนอื่นเขาอยู่เหลืองหมดยอกอยู่สีดำคนเดียว
อ่าก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วว่าอันนี้อันนี้แฟรงกี้ป่ะแฟรงกี้
เฟงกี้
อ่าอันนี้
อินุอาราชิ
นี่อินุอาราชิและก็ อะ อะไรวอโป
อ่าไอ้นั่นวาโป
อืม
เออวาโป
เออกำลังแบบหันไปวีวีอ๋อไม่ใช่
อุ้ม แดกวีวีไว้แล้วกำลังหนีตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ
สีทองเป็นอีเวนต์ซาโบ
อ๋อไอ้นี่ ซาโบ
อ่ามา
อืม
ทำไมโฮโฮมี่
โฮมี่
แล้วก็นี่โดดดำนะครับแต่ตอนนี้ยังอยู่ในโดดขาวนะครับเพราะยังยังไม่ได้กินผลเข้าไปนะครับ
อ่า
ช่างไอ้หมอ
หมอ
ชื่ออะไรนะ
หมอไหน
หมอที่อยู่กับลาบูนอ่ะ
อ่าคอกคอกคลัด
คุณคอกคัส เออ ใช่เดี๋ยวก็มีคนตายชอ
อ่า
บชอบไปตัวนี้สุดแล้วอ่ะพี่ไอ้ห้าผู้เฒ่าซามูไรอ่ะ
อ่า
ที่แม่งแปลงเป็นครึ่งคนครึ่งม้าเนี่ย
ไงไอชิคเก้นกูมาอีกไง
ชิคเก้นสากะอย่างเงี้ยไม่ใช่ชิคเก้น
แล้วก็นี่คนอ่าโคอาล่า กำกำ กุโมโนโน
โกโมโนโกโมโน แล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
อะไรเนี่ย อะไรนะปิสต้าเออปิสตาคอสชื่อพวกมันนี่แม่งแต่ละตัว
ปีตาคอรัส มันเป็นไอ้นั่นแหละนักวิทยาศาสตร์ลิลิธ
อ่ะ ลิลิส แม่งพอดีครบทั้งแก๊งเลย
อืม โมโม เมืองแรกนะครับ หนวดขาว ช่างต่อเรือเดี๋ยวนะคุณเลยนะ
คุณ
คุณอะไรวะ
คุณ คุณดรอม
เออดอม พี่ดอมเพตกูลนะครับ
ไข่นี้มา
อีเวนต์ เฮ้ยใช่ไหมใช่ไหมหรือ
เอ้ย
เอส อาร์ ธรรมดาวะ เอส อาร์ ธรรมดา
อ๋อแล้วไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ธรรมดาแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
โอ้เป็นออกอาดาว อาดาว
อุ้ย น่ารัก
น่ารักเชียวแต่ได้ได้ใช้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อาดาว
น้องชื่ออะไรนะ
อ่ามันคือมันคือเอสเน็ก
อ๋อเป็นแบบชื่อย่อปะ
ก็คือมันคือปาซิฟิต้าตัวที่ก๊อปบัวมานั่นแหละ
โอ้โหแล้วได้ตัวนี้มาน่ารักจัง
อืม มีดวงชะตาต้องกัน
เออ เอากูไม่ต้องรู้อะไรเลย
ง่ายที่เหลือเงาเงาได้เลย
นี่มึงใครเนี่ย
แม่เอส
โอ้โห มันอยู่ในจอแล้วแบบดูไม่ออกอ่ะ
แม่เอสยังไงล่ะ
เออ นี่ซันนี่ ยังจะมีอีกเหรอ แล้วนี่ใครเนี่ย
อ๋อ
เออแล้วก็อีเวนต์ กลุ่มหนวดขาวอีกแล้วก็
ดากอน
ดากอน
ของดีดากอนอ๋อรู้แล้วมันเป็นแม่โมโมะนั่นแหละแต่ว่ามันอุ้ม ไอ้นั่นอยู่ฮิโยริอยู่มันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นเด็กหัวเขียวเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เออ
เออมันก็ดูเหตุ
ก็แบบเอ๊ะมึงเป็นอุ้มเด็กหัวเขียวนี่ไข่แล้วนี่อะไรอ๋ออ่าชื่ออะไรวะตัวนี้แต่ตีหนังสือพิมพ์
อืม อะไรโมลู กัสเหรอ
ไม่รู้เหมือนชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละจั่วสองทิ้งสองตอนนี้เนี่ยน่าจะวีวีน่าจะอยู่กับมันเนี่ยแหละ
อ๋อ
เออ
ที่บอกว่าที่หนีมาเมื่อกี้ใช่ไหม
เออเอดิสันอ่าแล้วก็วีวีครับ
อะ
เอ้ยไม่ใช่บอนนี่
ไม่ใช่บอนนี่ดิ
แล้วก็อันนี้กาบันเพิ่งมานะบทเพิ่งมาแล้วได้ได้ลงการ์ดเลยนะ
อืม เฮล่า เฮล่า
ใช่เฮล่าเฮ้ยจำชื่อโฮมี่
อ๋อเปล่า
มาอ่านเอา
อ่านเอา
โถ่เอ้ยคิดว่า
คนเรามันจะจำ
คิดว่าจำได้
อู้จำได้ก็แปลกอะดิ ยอร์กเมื่อกี้พี่ฟูพูดไปแล้ว
ยอ
นี่อีเวนต์ลูฟี่
ใช่แล้วตามหาซูเปอร์โนวา
อันนี้
อันนี้ใคร
ใครหน้า อะไรนะ โพเมอะไรเนี่ยโพ
โปรเมธีอุสเหรอ
เออโพเมทิอุส
โปรเมธีอุส
แล้วก็
แซเทิร์น
เซเทิร์น จบแล้วกูเนี่ยเซ
นี่พ่อใหญ่คนชั่ว
พ่อใหญ่คนชั่ว
พี่ดอมเนี่ยซันนี่นะครับ ก็นักหนังสือพิมพ์ลูกชายคนเลวนะครับนี่
โอ้โหได้ทั้งพ่อ
จำไม่ได้ได้พอ
ได้ทั้งพ่อได้ทั้ง
นี่อีเวนต์ลูฟี่นะครับเปิดเปิดเกียร์ ตอนนี้ยังไม่มีแผลเลย
นี่อันนี้อะไรนะ อันนี้อีวันครอป
อีวานคอฟนะครับ
เออแล้วก็อะไรนะไอจูออสจูเนีย
ออสจูเนียร์
เอ่อเอ่อโคบี้
พระเอกพระเอกพระเอก
เป็นพระเอกไปแล้ว
ไม่ได้แล้วตอนนี้ดราม่าเลย
เออตอนนี้
ฉันจะไปหยุดคุณคุณลูฟี่
หยุดหยุดกี่โมง
หยุดกี่โมง
เนี่ยบอนนี่
ล่าสุดยังสู้เขาไม่ได้
อ่าโบอา
โออา
หยุดกี่โมง
เวก้าพัง แล้วอะไรหลุดไปด้วยเนี่ยอ๋อเรือโรเจอร์นะครับ พ่อคนชั่วอันนี้น้าคนชั่ว
น่าคุย
ไม่ใช่พ่อแต่นี้เป็นน้ามัน แล้วก็อันนี้เป็น อ่าหมัดลูฟี่ตอนต่อยปลาหมึกนะครับ
อืม
แล้วก็ไอ้นี่ใครวะเนี่ย ซี พี เหรอ ทหารเรือวะใครวะ
ดีลิชอะไรเนี่ยดีลี ดีลีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ลีลีน่าพิสครับ
ฮะ
ผิดเรื่อง
ผิดเรื่องไง
แล้วก็นี่รอหก
รอ
รอหกครับหกหกพันนะครับ
มันคี
ถ้ามี life หนึ่งมันจะเป็น
ลู
blocker แล้วก็ลงมาเนี่ยมันเอาการ์ดตัวเองขึ้นมือแล้วก็ลงคอนห้าลงมานอน
อืม
ถือว่าดีนะครับ
อ่ะอันนี้อ่ะปรับไปที่หาแม่เอสใหม่ แล้วก็อีเวนต์ แล้วก็คนไม่ดีอีกแล้ว อันนี้อะไรนะเมื่อกี้อ่านชื่อไปแล้วโซเนียเออ
อินาซุมะอีเลเว่น
<laughs> มันไปเรื่องอื่นได้
แล้วใครวะนะ
ใครอ่ะ
อ๋อกราฟกราฟวัยหนุ่ม
โอ้โหพอมาเป็นรูปนี้ ก็ดูเท่ดีนะ
เปิดมาด้วยพระเอกนะครับโคบี้
โคบี้
ฉันจะไปหยุดคุณลูฟี่ได้เลยดักลาสบิลเลตนะครับ
อ่า
บอนนี่บอนนี่ในร่างแก่ ตอนหนีออกจากบ้าน
เออฮะน้อง
ที่มันจะหนีออกจากโบสถ์อ่ะก็มันปลอมเป็นคุณยายคนเนี้ยแล้วมันก็เดินออกไป
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วพอไอ้คนตรวจไอ้พยาบาลเดินเข้าไปก็เห็นคุณยายอยู่ที่เดิม ก็เลยงงๆ
ตกใจตกใจช็อกอยู่
อันนี้คือ
อ่าโคอะไรเนี่ย โคลูโดอะไรเนี่ย
โอ้
กรอนโด
ไม่นะ ไม่รู้
ไม่ใช่ดิมันชื่ออะไรเนี่ย
อ่าแล้วก็ตามด้วยซันจิครับของต้องใช้นะครับ
แล้วซองสุดท้ายแล้วด้วยนะ
หมดแล้ว
สรุปแล้วใบสวยวันนี้ของเราเป็น
ก็คือโบอาไม่ใช่
ไม่ใช่ อะไร นะเอสเน
S S Snake แต่ว่าก็คือ
ก น่ารักเลยอ่ะ
คูจาของเรานี่เอง
ก็น่ารักดี
อืม
เห็นนางตอนแบบ
เมื่อลงมาตี ดึง life ขึ้นมือมั้งถ้าจำไม่ผิดนะดึง life ขึ้นมือ แล้วก็เลือกชี้ตัวหนึ่ง power ลบ สองพัน นะครับ
อ่า
ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะครับแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งลงลงเล่นนางนะครับแต่จริงเราไม่เราไม่ดึงก็ได้ไง เราก็ได้ลบ สองพัน อยู่เนี่ยเออถ้าเราแบบ แต่อันนี้มันต้องมี life ให้ดึงเลยนะมันถึงจะลบนะอาจจะไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้สำหรับความเกลือในวันนี้
อืม
นะครับวันนี้พวกเราสองคนลาตรงนี้เลยขอบคุณครับ
ครับ